ไม่เห็นอะไรเลย
ไปช่วยตายอดเก็บมึงไป เออเอาไอ้มีดมา เอามีดมาเก็บเอาไปช่วยตายอดดึงกิ่งไม้อะ
ไม่ยากหรอกวางไว้ข้างห้องไอ้กบ พอมันแห้งแล้วก็เผาเลย
<laughs> อัดเห็นไหมอัดวิดีโอนะ เนี่ย น่ะดึงต้นไม้อะลุกขึ้นดีๆดิ
อุ้ยแมว
นี่พี่น้อง ตัดต้นไม้พี่น้องมันล้มมาใส่ไอ้ไอ้ไอ้กิ่งอ่ะกิ่งไอ้เสาไฟฟ้าพี่น้อง ไฟมันสิซอดไหม ก็เลย ยังเอาวางไว้ตรงนั้นก่อนเออนั่นแหละเออเอาวางไว้ตรงนั้นก่อนเดี๋ยวให้เดียมเอาขึ้นมาโน่นไปช่วยตายอดดึงไอ้กิ่งไม้มันราคา หลังคาบ้านมึงอ่ะ
กูคอยดูแมวแบบนี้ มันไม่ตก
เอากินน้ำก็กินเลยแย่แล้วมึงอ่ะ
น่ะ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 
อาการสาหัส เนี่ยพ่อมึงตัดให้เห็นไหมนะเดี๋ยวมึงก็มึงก็ได้อยู่สบายเวลามันโค่นใส่หลังคามึงมึงจะแย่
อ๋อ มันเคยโดนแมวกัดหมากัดตอนเล็กๆแล้วมันเป็นรูโบ๋เข้าไปในท้องมัน ใช่แล้ว ในตัวเนี้ย ก็หายแล้วนะ เนี่ย เออเป็นขี้เลื้อน
ลมมากูก็กลัวตัดกิ่งไม้กิ่งมะม่วงจะละไอ้ไอ้ทุบไอ้ไอ้กบ
ใช่ใช่
อืม ตัดพี่น้องผู้เฒ่าเบิ้งผู้เฒ่าเบิ้ง <laughs> กี่ชั่วโมงแล้ววะน่ะ อืม เออเอาออกได้ก็ออกแม่มเถอะ
กบเหยียบบนหลังคาออกมา
อืม
เหยียบบนหลังคาออกมา หาได้ก่อนแล้วมาบนหลังคาก่อน แล้วมาโยนลง โยนไม่มีอะไรเผา
<laughs>
ออกมาที่หลังคาเนี่ยมันเห็นแล้วเผาแล้วมัน
มีกุ้ง
พี่น้อง กี่นาทีละสองนาทีพี่น้อง อ่ะอันนี้ถ่ายไอตอนกินข้าวก็ยัง <laughs> ไม่ไม่ถ่ายตอนกินข้าว <laughs> เอากินดิอ่ะ เขากินข้าวกันพี่น้องเนี่ย กินส้มตำ กินส้มตำกัน
ดูแมว
แมวก็นั่งเฝ้า แมวก็นั่งเฝ้า
ดูจับ
โอ้ดู ดู
แป๊บแป๊บเดี๋ยวเช้าไปหมดเลย
เออ ดีนะมึงอยู่เนี่ย
แม่พ่อแม่มันหยุด
เออ อ๋อมึงเข้าบ่ายเหรอ
แน่นอน
มึงเข้าบ่าย
ลง
เออเออ เออวะเลยตอนเนี้ย เออ เอา เออกบลากลงมา เอาลากลงมา ไป เออ เอา ลากไปทิ้งนู่นเลย ฝั่งนู้นนะที่เตายอดทิ้งอ่ะ แบกไป นวะแล้วมึงอะนอนสบายแล้วตอนเนี้ย กิ่งไม้ไม่ต้องมาตักตกใส่หลังคา
ใบมันร่วงกับฟันเอาปืนไป
เออ เอาไอ้กิ่งเอากิ่งไม้ไว้ตุ่มหน้าหนาวก็ดีนะ กิ่งไอ้เล็กๆเนี่ย
ปล่อยมันกองไว้นั่นก่อน
อืม
ให้ใบมันร่วงออกก่อน
เออ
แล้วก็ยกถังถังออก
เอากิ่งน้อยๆไว้ไว้ก่อไฟ
เอาไว้เขาดาว
เออ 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 ยิ่ง
โอ้ยแค่มันเดินเฉยมันก็หอบแดดแล้วนั่น
ดูที่มันหอบ
มันเดินเฉยมันก็หอบแดดแล้วแค่มันทำอะไร
กู
ฮะ โหเราก็ไอ้ย่างซื้อก็หอบแดดแล้ว
พี่น้องเบิง เบิงคนป่วย นั่งนั่งเข้าสมาธิแล้วจ้ะ <laughs> นั่งเข้าสมาธิแล้ว ซอย ซอยพอตัดไอ้ ตัดไอ้เนี้ยอันนั้นนั่นกิ่งไม้นั่น <laughs>
หัวให้ไปร้อยแปลงไปแล้วกลางแปลงเลย
เออ อืม อืม
เอาเรื่องนี้
กระท่อมน้อย กระท่อมน้อยไปนะ
ยกเผาเนี่ยมันจะเผา
มันกดรับอย่างเดียว
ฮะ
กดให้ใช่ไหม
ครับครับ
พี่น้อง คนป่วย คนป่วยเอด เบิ่งขนต้นไม้ <laughs> ไอ้เถ่า
เอาใบมันร่วงกันสางเอามากองกองไว้
เออ
บอกสางเอามากองไว้ไปไว้ก่อน ผมไม่หมองกองใบ หลายหมดก็จุดโอ้โหพุ่ม ให้ผมไป ผมไปเอามันไป
สวัสดีเด้อพี่น้องปองป่ายสุขุสุคน ขอ
ไปซื้อน้ำหมดไหมคะ
จบกันแค่นี้เด้อ ฮะ
เอาหัวหน้าเชิญมาในบ้านนั่นเขาด่า
เออเดี๋ยวกันไดมึงเอาไปมึงก็ยกขึ้นไป ไปยกไป มึงไปยกขึ้นสิปะ
ฟังกินหน่อยก็ไป
เอาตาเด้อเดี๋ยวให้กบเอากระไดขึ้นให้เด้อตายายเด้อ ซ้ำนี่เด้อตายายเอ้ย นี่
บ้านอะไร
ได้แต่